เสียงพี่ไมเคิลค่ะ เสียงพี่ไมเคิลค่ะ
แชร์ไงวะ
พี่นิกกี้พูดอย่างนี้
แชร์ไงวะ แชร์ไลฟ์ไงวะไปเถอะ แชร์ไลฟ์ไงวะไปเถอะ
ไม่ไม่ต้องแชร์หรอกพี่นิกกี้เดี๋ยวคนดูเยอะ
อ้าวนี่เพื่อนหนูออนอยู่เนี่ย
ไม่มาแล้วงานแต่งมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หนูน่าเจอเขาเหรอวันนี้
สถานที่มีแล้ว
ใช่เดี๋ยว
ปัจจุบัน
ชวนแล้วกัน
ต้องบอกเลยครับว่า
หนูไปเลยเดี๋ยวพี่ไปอ่านบทรอ จนปะ
อันแน่ ดีจ้าออกเอาออกแล้วเหรอออกแล้วเหรอ
ไม่มีเสียงอะ
ออกยังฮัลโหล
เปล่าไป
ออกยัง
ทานข้าวก่อนค่ะ
ออกยังคะ ยูยูจะมาหกโมงจริงไหมยูจะมาหกโมงจริงไหม ยูจะมาหกโมงจริงไหม
ฮอลแลนด์ say hi to my รุ่นพี่
รุ่นพี่ คนไหนอะ
สวัสดีน้องโอ้คนไหนอ่ะ
อู้สวัสดีค่ะ
คนที่จอดรถเลยเปียโน
เฮ้ยดี
สวัสดีค่ะ
มีหลายคนอะดิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วมีรุ่นพี่เป็นบอยแบนด์ค่ะพี่นิกกี้ก็มีเป็นวง บี เอ็น เค เลยทุกคน
เดี๋ยวก่อนเล่นกันเองเนาะเล่นกันเองกันเนาะ
จริง
ยู จะไปหกโมงจริงไหม
ไม่จริง
มันจะ ไม่จริงจ้าจะได้อยู่บ้านก่อนเพราะว่าฝนตกไม่อยากขับไปไหนต้องขับไปเองอะ
เดี๋ยวตาม ใช่ค่ะฝนตก เออ ใช่ไม่ทันอ่ะคิดว่า
อะไรวะเนี่ยจริงเหรอ แต่จ้าจ้าน่าจะไปเร็ว
ใช่
ไม่งั้นไอ
ว่าเราต้องบอกทุกคนไหมอะว่าเราไปไม่ทัน
ยังไงดี อีกแป๊บหนึ่งยูจะมาประมาณกี่โมงดีกว่ามา ไอเดี๋ยวไอไปก่อนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
แต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกยูตามมาประมาณประมาณหนึ่งทุ่มหรอสองทุ่มหรอสามทุ่มหรอสี่ทุ่มหรอ
No
นัดหกโมงมาสี่ทุ่มได้
บ้า ไปเถอะ
ได้ไม่ต้องกินละข้าว ขิงละ <laughs> มีคนบอกขิงละ ขิงละอืม เลย ไปไหนยูกำลังไปไหนเนี่ย
ไป
พารุ่นน้องไปกินข้าวอ่ะดิ
ที่ไหนอะ
เราไปกินข้าวอ๋อที่ไหนคะ
บอกไม่ได้ ใกล้ค่ะ
ที่ไหนนะ
แบบใกล้
อืมอืมได้เลย
แล้วน้องน้องไปกับใครบ้างอ่ะวันนี้น้องฮอลแลนด์
เดี๋ยวหนูขับรถไป เองค่ะแต่ว่าหมายถึงใครอยู่ในใครจะไปด้วยใช่ไหม
ๆใช่
ใครมั่งอ่ะ
เออ
มีสวยๆไหม
อยู่
มีจำๆไหมแบบนี้ไหม
เพื่อนหนูสวยทุกคน เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่
เนาะ
เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่ เดี๋ยวมีนีน่าจ้าจ้า หนู <laughs> มีแค่นี้อยู่มีแค่นี้เฉย
จ้าจ้าคือใครจ้าจ้า
ก็เป็นเพื่อนที่ร้องเพลงด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า เคลื่อนเคลื่อนขอแวะซื้อกาแฟหน่อยนะ
ใช่ใช่
เออพี่นิกกี้รู้จักนีน่านะคะ
เจอตั้งแต่เด็กแล้ว
เออพี่
แบบตอนนั้นอะไรละ
พี่นิดรู้จักนีน่าใช่ไหมใช่พี่มีน่าจ้าจ้าเดี๋ยวคินไปด้วย
อืมใช่ มีคินแล้วก็มีแถม
ไปปะสรุปทำไปปะ
ไป
ไออะบอกให้ไออะบอกให้มาเว้ยไอบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเลยมา
ยังไม่เคยบอก
ยังยังไม่เคย นี่ก็บอกให้มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวไอพาไปบ้าง น่าเป็นโนเชื่อเชื่อได้ปะ
ไว้วันที่มีก่อนละกัน
เวนมากค่ะ เนี่ยยูรอไอก่อน เดี๋ยวเรามาขิงใหม่ เดี๋ยวรอก่อน สักประมาณ
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์มีแฟนยัง
ห้าปี ยังไม่มีพี่
ไม่มีโสด
โอ้ทำไมน่ารักสุดๆอ่ะ เพราะว่า
อืม แรงมาก เปียโนเคยเห็นถามถามเปียโนเปียโนเคยเห็นไอมีแฟนหรือเปล่าเปียโนเคยเห็นไอมีแฟนหรือเปล่าก่อน
คนคุยยังไม่มีเลยคนนั้นอ่ะ
เออทุกคนชอบแบบว่าทุกคนชอบบ่นในความโสดของหนูมากเลยอะไม่รู้เป็นไรกัน เพื่อนยูเพื่อนไอบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาแฟนไปหาเพื่อนได้อะเพื่อนจะเลี้ยงโอมากาเสะเลยเว้ยเวอร์ปะ
โสดก็ดี
น้องเอาทำอะไร ชาเขียว เครื่องน้องน้ำอะไรปะ
ชาเขียวหนึ่ง
คอมเมนต์ตลก
โนชอบกินมัทฉะค่ะ มัทฉะ everyday in story
ใช่ใช่ โน
อ่านเมนเราตลกอะ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน โอเค ยูจะไปเย็นยูจะไปเย็นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วไปเลยประมาณ
อืม
อ๋อยูเคยไปกินแฟตบอยอ่ะ
ยังเนี่ยคือที่เกิดขึ้นที่นัดนี้เกิดขึ้นคือไอกับจ้าจ้าบอกว่ายังไม่ได้ไปกินแฟตบอยสักทีก็เลยนัดกันว่าจะไปกินแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบเอาไปอีกดีไหมแบบพาเพื่อนไปอีกดีไหมเพื่อนไปอีกดีไหมอะไรเงี้ย
อร่อย
แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่เฉยเลย จากสองคนแต่ดีละ เป็นโนดูง่วง ดูง่วงนะเรา ดูง่วงนะเรา ไหวไหมสาวเปิดเพลงให้ <laughs> เปิดเพลงให้เอาปะ
น่าเป็นดีเจตลอด
แป๊บนึง เปิดเพลงให้เอาปะเอ้ามันอยู่ในสายเลือด
เดี๋ยววันนี้เราไปแฟตบอยแล้วก็ เออ
ไลฟ์
ใช่ใช่
ใช่หรออัปเดตชีวิตก่อนอัปเดตชีวิตก่อนพวกเราอัปเดตชีวิตก่อน เรื่องเยอะอะ แป๊บนึงเดี๋ยวทักไปในกลุ่มดีไหมว่าแบบรู้จักพี่ไชยาไหม
เออเห็นพี่นี่บอกว่าเขาทำอยู่ไลฟ์กับพี่หินนี่
พี่หินใช่ไหม ใช่ใช่ได้ไลฟ์กับพี่เขาแป๊บหนึ่ง
ป่ะ
เขาบอกว่าเป็นเด็กปั้นเปียโน
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่หินคนดูเป็นพันนะทุกคน
เด็กปั้นเปียโน
ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พี่หินคนดูเป็นพัน
ต้องเรียกชื่อพี่เขาว่าอะไรอะ พี่หินเหรอหรือพี่พี่เขาบอกว่าชื่อหินอะแต่ว่าไออ่านก็หินแต่ก็แบบไม่แน่ใจอะ
อยู่เรียกเขาหินตอนไลฟ์แรกแล้วเขาก็พูดแบบฮานาเรียกว่าหินอะไรสักอย่าง
ก็พี่พี่เขาบอกว่าหินหินใช่ไหม
หิน ใช่ใช่
โอเค
อ้าวสรุปชื่อชายาเหรอ
รู้สึก
พี่ฮินไม่ใช่เหรอคะ
พี่หินใช่ไหม
ชายาน่าจะเป็นชื่อจริงใช่ไหม
ไชยาไม่มันเป็นอันนั้นปะสักไม่เออไชยาไม่ไชยาเป็นชื่อที่พี่เขาเล่นสักอย่างปะ
อ๋อชายาชื่อ
ชื่อ
ในวงการ เหรอ
หิน หิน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 อันไหนคือ
ชายามาจากอะไรอ่ะ
ชื่อในวงการนี่เขาบอกชื่อในวงการ นะมันนึงได้ไหม เอ เค เอ ไชยาครับ
ชายาชื่อไข่เค็มคืออะไรอ่ะ
เป็นชื่อในเขาเขียนว่าเป็นชื่อในวงการพี่หิน พี่หินใช่ไหมสรุป เฮ้ย กูเรียกชื่อคนผิดนะจริง
ทำไมถึงชื่อเป็นชายาเหรอคะยังงงพี่ไมเคิลทำไมถึงพี่ฮินชื่อว่าชายาคะ เหรอ เหรอ
ๆอะไรนะเล่าเล่าขอเสียงดังขึ้นอยากฟังบ้าง
อ๋อเหรอคะ อ๋อพี่ไมเคิล
why why
เล่นหนังให้พี่นิกกี้อะไรสักอย่างแล้วก็ชื่อชายาเป็นชื่อไข่เค็มอะไรสักอย่าง ของดีที่สุราษฎร์ อ๋อไข่เค็มใช่อ๋อเขาเลยชื่อว่าชายาเหรอเพิ่งรู้
ทำไมทำไมเล่าเล่าขอเล่าดังๆฟังบ้างฟังบ้างว่าไงเป็นเพราะอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเบามากเลย
อะไรไข่เค็มชายาไข่เค็มมันดังในสุราษฎร์อะไรสักอย่าง บทละคร
อืม บทละคร อ่า
อะไรคุณธรรม ตลกมาก
พี่นิกกี้ตั้งให้ครับ หิน สรุปเขาชื่อพี่เขาชื่อหินใช่ไหม อ่านในนี้แล้วยังงงอยู่เลยอะ
ชื่อฮินใช่ไหมคะหนูก็เรียกว่าฮินนะ
พี่ชีวราสวัสดีค่ะ ไข่เค็มสุราษฎร์
อ๋อทำไมพี่ไม่กินกาแฟ
ไชยาที่ ตั้งให้
กี่นาทีอะเพื่อน โอ้ติดเหมือนกันเนาะ
ที่ละครที่พี่นิกกี้ตั้งให้อ๋อ อ๋อหินครับพี่แมนแมนได้เลย เงียบอะเปิดเพลงให้มัน ไปยัง เดี๋ยวนะเออออกห้าโมงก็ได้ทุกคนจบ ออกห้าโมงใช้เวลาขับชั่วโมงหนึ่ง แน่ๆฝนตกอุ้ยแต่ฝนซาละ แล้วถามผู้ถามผู้กับข้างๆอืมบอกเนาะ
พ่อแม่เคยอยากเป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอคะตอนเด็กอะ
อุ้ยแรงมากใช่เคยอยากเป็นผู้กำกับค่ะ
ไม่ตอนนี้ก็ยังอยากเป็นไหมปะอยากเป็นไหม
ไม่ละเรียนนิเทศได้พอได้คือเราอยากเป็นก่อนเข้ามหาลัยใช่ป่ะพอเข้ามหาลัยก็แบบรู้เรื่อง รู้เรื่อง
อืม
ยากอยู่ ก็เลยมาเป็น marketer marketing ดีกว่า ง่วงเหมือนกันเนี่ยเนี่ยทุกคนพอตกดึกแล้วมันง่วงอ่ะ รีบมานะพวก you
ฝนตก
มันฝนตกอ่ะ ยังแดดร้อนอยู่เลยออกสัก ห้าครึ่งอุ๊ยรอแดดหมดหูพี่ไม่ได้พี่หนูไม่สามารถหนูขับไปชั่วโมงหนึ่งแล้วฝนตกอีกน่าจะแบบนานอยู่ นี่คือกำลังบอกทุกคนว่า ยังไม่มืดเลยง่วงเลย <laughs> นั่นน่ะดิ ปกติหนูจะง่วงแบบ สองทุ่มอะง่วงละเอาจริงๆ เด็กอนามัยมากเลยอะช่วงเนี้ย จะติดนะครับใช่ไหมเอ้ยแต่ห้าโมงเป็นเวลาที่เราติดมาก คุณถึงยัง ไม่ต้องถาม รถจะติดละ นิ่งจังนั่นสิดูเดี๋ยวไอลงแล้วดีกว่าถ้าอย่างนั้นยังไลฟ์อยู่ไหมจ๊ะ
คุยทุกคน
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูออกออกเลยดิป่ะ you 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 จะมากี่โมง <laughs> ไม่กล้ากลัวออกแล้วทุกคนแบบยังไม่มีใครมาแล้วฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
เร็วเอาอันนี้น่าก็ไปเร็ว
ใช่ไหมงั้นเราออกเลยดีกว่าเดี๋ยวเราสายเราไม่อยากสายแต่ก็ไม่อยากไปไปแบบ แรกๆได้เลยอยู่เท่านั้นไปคุยกันจ้า ไปเจอกันจะเจอละ ได้เลย